ตำนานกล่องจูบะโกะกล่องอาหารต้องสาปจูบะโกะเป็นกล่องอาหารแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่มักใช้ใส่อาหารในโอกาสพิเศษ เช่นปีใหม่งานพิธีหรือปิกนิกมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่สามารถวางซ้อนกันได้หลายชั้นทำจากไม้แลกเกอร์หรือพลาสติกตกแต่งอย่างสวยงามแต่ในตำนานเล่าว่ากล่องปริศนาที่ไม่สิ้นสุดณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทของญี่ปุ่นมีหญิงชราผู้เงียบขรึมชื่อว่าโทโยะอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านไม้หลังเล็กๆวันหนึ่งเธอได้รับกล่องจูบะโกะจากคนแปลกหน้าพร้อมคำสั่งว่าอย่าเปิดชั้นสุดท้ายเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเธอจะต้องพบกับหายนะด้วยความสงสัยและหิวโหยหญิงชราเปิดกล่องทีละชั้นพบอาหารน่ากินมากมายไม่ว่าจะเป็นปลาย่างข้าวหน้าปลาไหลขนมหวานดั้งเดิมทุกอย่างดูสดใหม่และน่ากินอย่างประหลาดแม้จะผ่านมาแล้ว หลายวันกล่องนั้นก็ยังไม่หมดอาหารจนกระทั่งวันหนึ่งความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำเธอตัดสินใจเปิดชั้นสุดท้ายของกล่องสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่อาหารแต่เป็นศีรษะของเด็กหญิงคนหนึ่งดวงตาเบิกโพลงรอยยิ้มบิดเบี้ยวและเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นในหัวว่า ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้วคำสาปของกล่องว่ากันว่าหลังจากวันนั้นหญิงชรา หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยบ้านของเธอถูกปล่อยร้างและกล่องนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้งในตลาดมือสองของเมืองอื่นทุกครั้งที่มีคนเปิดกล่องและเปิดจนถึงชั้นสุดท้ายคำสาปก็จะถูกส่งต่อไปยังเจ้าของใหม่อย่างไม่รู้จบความเชื่อและการตีความตำนานนอของจูบะโกะกลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าหลอนของญี่ปุ่นที่ใช้ตวนใจเรื่องความอายากรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้และความละโมบกล่องอาหารที่ไม่มีวันหมดอาจสื่อถึงความโลภของมนุษย์ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและการไม่เชื่อคำเตือนนั้นมักนำมาซึ่งหายนะ